นี่เป็นวิธีที่นายตึงหนือจะมาแนะนำในคลิปนี้ครับ คือการใช้มือถือเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นรีโมทในการควบคุมกล้องให้มือถือเครื่องหนึ่งทำงานตามคำสั่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมในการถ่ายรูปนะครับ สั่งกับกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็ถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับ จากระยะไกลได้เลยนั่นเอง วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โดยในอันดับแรกนะครับ มือถือทั้งสองเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Saycheese Remote Camera ตัวนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับหลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Saycheese เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกก่อนอื่นเลยนะครับ มือถือทั้งสองเครื่องเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกันเสาเดียวกันนั่นเองนะครับ โดยเราจะเข้าไปเช็คที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Wi-Fi นั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ของนายตึงอยู่นั่นเองนะครับ และอีกเครื่องหนึ่งของผมเนี่ยก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นายตึงเหมือนกันนะครับ หลังจากที่มือถือทั้งสองเครื่องนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกันแล้วนะครับ ให้เรากลับออกมาที่หน้าหลักครับ เราจะเริ่มเข้าใช้งานแอปพลิเคชันจากเครื่องที่เราจะใช้เป็นรีโมทนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Saycheese ได้เลยนะครับ เข้าใช้งานครั้งแรกจะอยู่ที่หน้าอธิบายตัวแอปนะครับ ให้เรากดปุ่มลูกศรด้านล่างไปเรื่อยๆเลยครับ จากนั้นมันก็จะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เรากดอนุญาตนะครับ อนุญาตไปเรื่อยๆเลยนะครับ พออนุญาตเสร็จแล้วก็กดลูกศรไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็จะมี pop-up อนุญาตเด้งขึ้นมาอีกนะครับ ให้เราอนุญาตไปเรื่อยๆเลย พอเลื่อนจนมาสุดแล้วนะครับ มันจะมีปุ่ม Done นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปแล้วนะครับ มาต่อกันที่อีกเครื่องหนึ่งบ้างนะครับ เครื่องทางขวามือนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวแอป Saycheese ได้เลย แล้วก็ทำเหมือนกันเลยครับ กดลูกศรไปเรื่อยๆนะครับ จนมี pop-up อนุญาตนะครับ เราก็กดอนุญาตไปเรื่อยๆเลยครับ หลังจากที่มือถือทั้งสองเครื่องนะครับ เข้ามาในหน้าหลักแอปพลิเคชันแล้วนะครับ มันจะทำการค้นหาซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าของเพื่อนๆยังไม่เจอนะครับ ให้ลองกดที่ปุ่ม Refresh สีฟ้าตัวนี้นะครับ แต่แน่นอนถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกันเนี่ย ยังไงมันจะหากันเจอแบบนี้ครับ อย่างเครื่อง Oppo เอฟ เก้า เนี่ยก็เจอเครื่อง OnePlus นะครับ ในเครื่อง OnePlus ก็เจอเครื่อง Oppo เอฟ เก้า นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องรีโมทของเราเนี่ยก็เลือกชื่อมือถือที่เราต้องการเชื่อมต่อเลยครับ และมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาจากเครื่องที่ขอเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ เราก็กดยอมรับได้เลย และมันก็จะตอบกลับมาเหมือนกันครับ เราก็กดยอมรับครับ จากนั้นทั้งสองเครื่องกำลังทำการ Connect เชื่อมต่อกันอยู่นะครับและตอนนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนายตึงหนืดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราจะใช้เครื่องไหนเป็นเครื่องรีโมทเนี่ยเราจะต้องให้เครื่องนั้นกดเชื่อมต่อมาก่อนนะครับอย่างเช่นผมจะใช้เครื่อง Oppo เอฟ เก้า เป็นรีโมทนะครับผมก็จะทำการกดการเชื่อมต่อไปที่เครื่อง OnePlus ตัวนี้นี่เองนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวกล้องที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นจากเครื่องนี้นั่นเองนะครับและตัวรีโมทที่ใช้ควบคุมในตอนนี้ก็คือเครื่อง Oppo เอฟ เก้า เครื่องนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งควบคุมให้เพื่อนๆดูนะครับอย่างเช่นกลับกล้องไปมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับสามารถกดถ่ายรูปจากเครื่องควบคุมได้เลยนะครับปรับได้ทั้งเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเราสามารถปรับได้หมดเลยนะซึ่งวิธีนี้มันก็สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับการเอามือถือเครื่องนึงไปวางไว้ตามจุดที่เราต้องการนะครับแล้วก็กดถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอได้แบบนี้เลยนะครับควบคุมแบบระยะไกลนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ